ผมคิดว่ามันเป็นเป้าหมายของรัฐกัมพูชาอยู่แล้วนะครับที่เขา ต้องการอยากจะได้ดินแดนเพิ่มนะครับเพื่อจะทำให้เกิดคะแนนนิยมของพรรคประชาชนกัมพูชาแล้วก็ทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลฮุนเซนฮุนมาเน่เนี่ยก็เป็นที่ชื่นชอบของประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ยกระดับไปสู่อีกเป้าหมายหนึ่งซึ่งเป็นเป้าหมายที่สูงและสำคัญยิ่งกว่าก็คือการทำให้รัฐกัมพูชาได้อาณาเขตเพิ่มนะครับซึ่งมันเป็นความรู้สึกของทางฮุนเซนว่าเขตแดนในหลายๆจุดเนี่ยที่ทางไทยครอบครองมันควรจะเป็นของกัมพูชามากกว่าและกัมพูชาก็มีความได้เปรียบนะครับในเรื่องของ การต่อสู้ประเด็นนี้ในศาลโลกตั้งแต่ปี 2503 นะครับจนมาศึกปราสาทพระวิหารช่วง 2554 แล้วก็จนมาถึงทุกวันเนี่ยเขาก็เลยใช้กลยุทธ์การต่อยอดในความได้เปรียบที่พอกพูนสะสมในทางประวัติศาสตร์นะครับเพื่อให้ได้ดินแดนเพิ่มที่ได้ดินแดนเพิ่มก็ผมบอกอย่างนี้แล้วกันว่าเขาจะยื่นเพื่อให้ศาลโลกเนี่ยตีความนะครับเกี่ยวกับอาณาเขตที่ขยายต่อเนื่องมาจากปราสาทพระวิหารนะครับซึ่งมันจะเป็นเส้นพรมแดนที่เขาได้เปรียบแล้วก็ทำให้เขาสามารถจะ เคลมเรื่องของกลุ่มปราสาทตาเมือนหรือว่าสามเหลี่ยมมรกตตรงช่องบกได้อย่างมีน้ำหนักมากขึ้น